สวัสดีครับ วันนี้มาเจอ จานจ่ายของ นิสสัน หกสูบ ที บี สี่ ห้า E ไฟไม่ออกเครื่องยนต์ไม่ติด เเดี๋ยวลองมาหาวิธีตรวจสอบกันว่า ผมจะทำได้ไหม <laughs> มาเดี๋ยวมาลองดูกันเริ่มต้นจาก ทุกคน เห็นไหมครับตรงนี้เขาจะมีหมายเลขบอกนะ อ่าตรงฝานี่เขาจะมีหมายเลขบอก อึ๊บนี่นะ หมายเลขหนึ่ง อ่าจุดสำคัญอยู่ตรงนี้หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งอ่าเห็นไหมหมายเลขหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะทำเครื่องหมายว่าหมายเลขหนึ่งสูบหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราขีดทำเครื่องหมายด้วยปากกา marker เลย นะ ปึ๊บนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยสูบหนึ่งนะปึ๊บนี่ขีดไว้ จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นี้อ่านี่นะครับสูบหนึ่ง อ่า นี่สูบหนึ่งอ่า นะสูบหนึ่งต่อไปอ่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ต่อไปต่อไปต่อไป อ่าตรงนี้ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเห็น เครื่องหมายนี้ แล้วก็เครื่องหมายนี้ แล้วก็ หลุม mark นี้อ่านี่คือตำแหน่งที่หัวโรเตอร์เขาจะชี้มา เราก็จะหมุนมาเนี่ยขั้นตอนการใส่เราจะหมุนหมุนมาหา จุดสั้นนี้ก่อนนะแล้วก็เสียบลงไปปุ๊บเฟืองเขาจะสไลด์มาเจอตำแหน่งนี้เองก็คือถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่า จุดนี้กับจุดยาวนี้ก็คือตำแหน่งสูบหนึ่งอ่าเดี๋ยวเรามาหมุนค้างไว้นะครับนี่นะหมุนค้างไว้ปุ๊บอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำ marker ให้เลย นี่นะขีดไว้เลยขีดไว้ให้ดูกันเลย ขีดยาวนะ แล้วก็จุด นี่เลยแบบนี้ ทุกคนจะได้เห็นกันอ่าโฟกัสดีไหมเนี่ย นะเราเห็นแล้วนะ อ่านี้อ่าแล้วก็จุด อ่ามาเดี๋ยวเรายังเปิดฝา ฝาครอบกัน ว่าดูเขาจะตรงไหม อ่านะนี่เราขีดไปแล้วนะ เห็นนะสูบหนึ่ง เราขีดไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ มาเราเปิดดูกันเลยเปิดฝาดูซิเป็นยังไงข้างใน <laughs> ดูกันเลย อืม นี่เลย นี่นะครับ ยกขึ้นมาป้าบก็ให้เห็นแกนคอยเลยนะสูบหนึ่งทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันว่า จุดนี้ กับขีดนี้ก็คือตำแหน่งสูบหนึ่งหัวโรเตอร์ก็จะชี้มาบริเวณนี้ เป๊ะๆก็ประมาณนี้อ่า ต่อไปแล้วเราจะ พิสูจน์ยังไง อ่าเดี๋ยวเราจะ งัดโรเตอร์นี่ขึ้นมาก่อนนะ แหมจริงๆแล้วไม่อยากงัดเลยว่ะกลัวแตก <laughs> อ่าค่อยๆหน่อยเนาะอ่า ค่อยๆนะอย่าแตกนะ ค่อยนะเออโยกซ้ายโยกขวานิดนึงเบาๆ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 ค่อยๆปั๊บปั๊บปั๊บอ่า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  นี่ดึงออกมาได้แล้วเดี๋ยว ทำเครื่องหมายตำแหน่งก่อนเดี๋ยวเราลืมอ่าเดี๋ยวจะเสียบไม่ถูกเท่ากับว่าอยู่ตำแหน่งนี้นะตอนที่ถอดมา เดี๋ยวเราก็ อ่า ดึงออกมาแล้วก็ปึ๊บหงายขึ้นมาจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ขีด mark ไว้ว่าเราถอดมาจากมุมนี้นะแล้วก็ถอดมาจากมุมนี้ นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่นะทำไว้แล้วนะ mark นี้กับตรงนี้เราขีดไว้แล้วนี่เลยเขาตำแหน่งเขา วางไว้ข้างๆ ต่อไป อ่าเดี๋ยวจะเปิด อ่าเปิดฝาครอบดำๆนี้ออกมาก่อน อ่าเปิดออกมาดูที่ข้างในเป็นอย่างไร มีน็อตสามตัว นะ อืม อุ้ยโทษโทษโทษคลายน็อตได้แล้วก็ อ่าอย่างนี้ยังไม่หลุด นะ ก็จะเป็น อย่างไรยกขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ อ่ายังมีน็อตคาอยู่นะนี่นะอ่าวางไว้ข้างๆก่อน อ่านี่ จะเป็นเอ่อ จะเป็นลักษณะของไอ้นี่จะเป็นแบบเขาเรียกอะไร ไดโอดแปลงแสงใช่ไหมเขาเรียกไอ้อะไรนะโฟโต้อะไรสักอย่าง เรียกไม่ถูก <laughs> อ่าโอเคครับทีนี้มันจะเป็นอ่าหกสูบ หกสูบก็จะมีหกขีด อ่าเดี๋ยวจะหมุนให้ดูอ่าขีดใหญ่นี่น่าจะเป็นของ สูบหนึ่งมั้งมีกี่อันวะหนึ่งสองสามสี่อ่าห้าหกอ่าโอเค อันนี้ขีดขีดเนี่ยนะแต่ส่วนรอบๆข้างนี่ก็น่าจะเป็นพวกเอ่อ อะไรนะสัญญาณ เอ็น อี ใช่ไหมเอ่อสามร้อยหกสิบองศา อ่าแต่ไอตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันทำหน้าที่แจ้งอะไรนะ เอ่อ ในตำแหน่ง ที ดี ซี เออไอจานเนี้ย แล้วก็ส่งสัญญาณไปให้กล่องกล่องจะแปลงสัญญาณ ไอ จี ที มาให้อ่าไป power transistor ที่อยู่ข้างๆนี้ ทีนี้เราจะเริ่มต้นเช็คกันอย่างไรดี อ่า เริ่มต้นเช็คกันอย่างไรดี วัดความต้านทานของพวกคอยอะไรพวกนี้ก่อนดีกว่านะ เพื่อจะเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันเราจะมากำหนด ขาของ ไอ้ตัวนี้กันก่อนว่าขาไหนคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ามาใส่ลงไปอันนี้ผมทำไว้ให้แล้ว เพื่อจะได้เข้าใจกันจะได้ไม่หลงกันงงกันอ่ามานี่ก็จะเป็นแบบนี้ ขา ก็ตามนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคนะ อ่ามา ต่อไปเรามาวัดค่าความต้านทานของคอยแรงสูงกันก่อนอ่าขั้วที่สามอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อให้มันสูงๆมาหน่อยนะขั้วที่สามจะได้จิ้มกันง่ายๆแล้วก็ขั้วที่สี่ นะจะได้จิ้มกันง่ายๆไม่ลึก ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ย่านวัดค่าความต้านทานนะครับ อ่าหน่วยจะเป็นประมาณกิโลโอห์ม วัดที่ขั้ว ที่สามกับขั้วที่สี่ค่าต้านทานที่อยู่ค่ากำหนดจะได้ สองจุดสอง กิโลโอห์มมาดูตัวเลขนะครับว่าได้ไหม สามกับสี่ อ่าตัวเลขขึ้นมา สองจุดหนึ่งเก้า กิโลโอห์ม มันก็อยู่ในค่ากำหนดต่อไป อ่าขั้วที่สาม กับ ขั้วที่สามกับปลายแรงสูงของคอย ค่าต้านทานจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสาม กิโลโอห์มอ่ามานี่นะความคอยแรงสูงคอยอยู่ด้านหลังนะผมจะจิ้มให้ดูนะ อ่านี่นะสามกับคอยแรงสูงอ่าดูกันชัดๆอ่าเลขจะขึ้นอยู่ที่ สิบเอ็ด จุดสอง กิโลโอห์มก็อยู่ในค่ากำหนด เอาละทีนี้จะเป็นที่อะไร <laughs> อ่ามาไปกันต่อ อืมสงสัยต้องแยกตรวจสอบแล้วแหละว่าระหว่างคอยกับ power transistor ตัวไหนตัวหนึ่งเสียก่อนเพื่อที่จะพิสูจน์กันเป็นอย่างๆไปอ่าดังนั้นเดี๋ยวก่อนถอดเราจะทำเครื่องหมายกันก่อนนะครับอ่าไอ้เครื่องหมายที่เราขีดไว้เราก็มาขีดต่อเนื่องกันลงมาเลยว่าจานโรเตอร์อยู่ตรงไหนอ่าขีดเนื่องจากนี้เลยนะต่อมาจากลงมาเลยแล้วก็ mark ตำแหน่งไว้ว่าจานโรเตอร์อยู่ตำแหน่งนี้ นี่นะขีดไว้เลย อย่างนี้เลยอ่าแล้วเดี๋ยวค่อยแยกชิ้นส่วนตัวนี้ออกมา ถอดน็อตข้างในนี่ ถอดออกมาผมคลายไปแล้วแหละโอ้โหแน่นมากเลยถอดออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ยกขึ้นมา นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้เขาจะมีร่อง mark ร่องบากของเขาตำแหน่งของเขาแล้วก็วางไว้นี่อ่าเขาจะมีร่องบากของเขาใส่นี่เราทำเครื่องหมายไว้แล้วเราไม่สามารถที่จะคว่ำได้ นะแล้วเราก็ค่อยๆยกขึ้นมา นี่นะครับยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็วางไว้ แล้วก็ตัวรองแผ่นโรเตอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า วางไว้แล้วก็พวกนี้ยกขึ้นมาอ่าเดี๋ยวเราคลายน็อตตัวนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าอ่าเท่ากับว่าอันนี้คือขั้วบวกขั้วลบของคอยแรงสูงนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นขั้วบวก ตัวนี้จะเป็นขั้วลบ อ่าผมวัดไว้แล้วแหละ เดี๋ยวมาทำวิดีโอให้ทุกคนดูกัน อ่าเอาออกมา แล้วเราก็ยกเขาขึ้นมาแบบนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็น ชุดของเขาเลย นะอันนี้ก็จะเป็นคอยอย่างเดียวกับแกนจานจ่าย อ่าก็เท่ากับว่า ตรงนี้ ตรงนี้ไอ้สามขาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น power transistor ซึ่งเขาจะอยู่รวมกันดูในเป็นชิ้นเดียวกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นไอ้นั่นไงอะไรนะ photo diode ใช่ไหม <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยตรวจสอบทีหลังเดี๋ยวเรามาลองใช้ วงจรความถี่ ใส่ เข้าไปในคอยนี้ก่อนดูว่าคอยสามารถทำกระแสไฟแรงสูงได้ไหม อ่าอันนี้ผมก็ทำขั้วไว้ให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะ mark เครื่องหมายไว้ให้ อ่านี้ ก็ตามนี้เลยครับขั้วบวกขั้วลบคอยก็จะมีอยู่แค่นี้อ่านี่นะครับเช่นกัน อ่าขั้วบวกคอยลบคอยอ่ามาเดี๋ยวเตรียมวงใจเตรียมเครื่องสร้างความถี่ก่อน มาต่อวงจร ใช้ตัวสร้างความถี่แล้วก็ขยายสัญญาณความถี่ด้วย power transistor ของ สี่ เอ เอฟ อี แล้วก็มาขับคอยหัวเทียนแล้วก็เอาตัวล่อ ตัวนี้ มาวางไว้เพื่อที่จะดูประกายไฟว่ามีไหม ก็วิธีการต่อก็จากคลิปก่อนๆนี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆก็คือจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เข้ากับตัวสร้างความถี่ พอสร้างความถี่ออกมาปุ๊บก็มาจ่ายเข้าขั้ว T ของ ตัว power transistor แล้วก็ขั้ว B บวกแล้วก็ต่อเข้ากับสวิตช์ B บวก สิบสอง โวลต์ตัวถังก็จะเป็นกาว ขั้วลบบวกเอ่อขั้วลบแบตแล้วตัว C แล้วก็ไปขั้วลบคอยแล้วขั้วบวก สิบสอง โวลต์ก็มารอที่ขั้วบวกคอยแล้วก็จ่ายไฟเข้าไปก็ จะต้องมีประกายไฟโดยใช้เครื่องสร้างความถี่นี้อ่าดังนั้นเดี๋ยวจะจ่ายไฟให้ไปนะ ปากมาให้ นิ่งสนิทนะครับ ก็คอยไม่คอยเสียแน่นอนหนึ่งตัวแล้วล่ะอ่าเดี๋ยวจะพิสูจน์ว่าเครื่องสร้างความถี่นี้ใช้งานได้เดี๋ยวผมจะใช้คอยอีกตัวหนึ่งมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูก็เป็นคอยลักษณะเดียวกันนะโอเคเดี๋ยวจะเอาถอดขั้วไอ้ถอดไอ้นี่ออกก่อนปิดไฟก่อนนะอ่า ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเอานี่ออกก่อนแล้วก็เอาขั้วลบคอยออก นะ ขั้วบวกคอยออก อ่าแล้วก็เอาออกไปวางไว้ ทีนี้เราก็เอาคอยตัวนี้มาพิสูจน์ว่าวงจรของเราใช้ได้โดยการเสียบเข้าไปที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูประกายไฟตรงนี้อ่าขั้วขั้ว ทางนี้จะเป็นขั้วลบคอยทางนี้จะเป็นขั้วบวกคอย นะเอาขั้ว C จากตัวช่วยไอตัว power transistor มาไว้ที่ขั้วลบคอย อ่าใช้ปากคีบมาก่อยกันแล้วกันนะ อ่าจะได้ไวนิดนึงผมก็จะคีบไว้แบบนี้เลยนะ ต่อขั้วขึ้นมาแล้วก็ขั้วบวก เราเดี๋ยวใช้ปากคีบมาคีบ แบบนี้ กลัวจะไปโดนกันเหลือเกิน นะ อ่า อ่าเดี๋ยวดูดูประกายไฟตรงนี้นะครับอ่าไหนลองเปิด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 สวิตช์นะจ่ายไฟเข้านะดูประกายไฟตรงนี้นะ อ่าถือว่าเครื่องสร้างความถี่เราใช้ได้นะ ก็สรุปว่าคอยตัวเนี้ยเสียหนึ่งอย่างแล้ว ต่อไปเราจะมาพิสูจน์อ่า power transistor ของเขาเองเดี๋ยวผมจะใช้ power transistor ตัวนี้มาขยาย คอยตัวนี้ว่าสามารถสร้างกำลังขยายได้ไหมเพราะว่าเรามาใช้กับคอยตัวนี้ไม่ได้เพราะคอยตัวนี้เสีย รอสักครู่ ปิดไฟก่อน เดี๋ยวขอพักวิดีโอหน่อยหนึ่งนะ อ่ากลับมาต่อกันครับอ่าทีนี้เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับขั้วบวกสิบสองโวลต์มารอไว้ที่บวกคอย อ่าแล้วก็ตัวเอ่อวงไอตัวสร้างความถี่เอามาต่อไว้กับขั้วที่หนึ่งของ อ่าไอตัวนี้เรียกว่าอะไรอ่าตัวอะไรอะไรละ power transistor ขั้วที่หนึ่ง แล้วก็ อ่าขั้วที่สองของตัวนี้ power transistor ไปต่อกับขั้วลบ แล้วก็ ขั้วที่สามของ power transistor ตัวนี้มาต่อเข้ากับขั้วบวกสิบสองโวลต์ของแบตเตอรี่ อ่ามาดูใกล้ๆเห็นไหม อ่าจะเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเปิดไฟแล้วผมจะเอาขั้วขั้วลบคอยมาจิ้มเข้ากับขั้วขาขานี้ของ power transistor เห็นนะเห็นนะก็ไฟจะต้องออกถ้า power transistor ดีเปิดไฟ ความถี่มา ต่อ โอเคนะครับ โอ้เดี๋ยวมันช็อตอ่าอีกทีอีกทีนะอ่าขั้วนี้นะ อ่าสรุปว่า ตัว power transistor ตัวนี้ยังดีอยู่ เสียก็แค่คอยตัวนี้ คอยตัวนี้เสีย อ่าโอเคนะครับ ได้ยืนยันได้อีกหนึ่งอย่างว่า power transistor ดี อ่าโอเคเดี๋ยวปิดไฟก่อนที่ไฟดูด อ่าเดี๋ยว จะลองเช็ค ไอตัว photo diode ดูว่าเขาสามารถตัดต่อสัญญาณได้ไหมเดี๋ยวหาวิธีแป๊บหนึ่งพักวิดีโอก่อนเนาะ อ่ามาทีนี้ต่อไป ตรวจสอบไอ ตัวตัดสัญญาณในโฟโต้ไดโอดเนี่ยนะ อ่าจะคือผมถอดคอยออกไปแล้วเพื่อที่เพื่อที่ติดตั้งไอจานหมุนของเขาให้อยู่ในตำแหน่งเพราะคอยมันเกะกะ อ่าทีนี้เราจ่ายไฟเข้า เข้าขั้ว จ่ายไฟบวกเข้าขั้วที่เจ็ด แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจ่ายไฟบวกเข้าขั้วที่สาม ขั้วลบเข้าขั้วที่แปด ขั้วลบเข้าขั้วที่ สอง อ่าแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจจ่ายไฟเข้าไปแล้วก็วัดสัญญาณเส้นที่ห้า ขั้วที่ห้า แล้วก็ตั้งสโคปไว้ อ่าที่ อะไรเนี่ยยี่สิบมิลลิโวลต์แล้วก็สักห้าสิบ millisec อ่าดูลูกคลื่นสัญญาณเวลาหมุน อ่าอันนี้คือความถี่ตัวนี้เขาจะต่ำนิดนึง อ่าแสดงว่าอันนี้ก็ เขาทำงานได้ไม่เสียนะเห็นไหมมีลูกคลื่น โอเค ต่อไปเอ่ออีก ขั้วหนึ่งขั้วที่หก อ่าที่ไป ตรงนี้ อ่าอันนี้สัญญาณจะแรงกว่าก็เดี๋ยวตั้งไว้ที่สัก เอ่อ จะได้ชัดๆ เอา เอ่อ ห้าโวลต์สิ อ่าห้าโวลต์สัก อ่าเดี๋ยว millisec เอาน้อยๆหน่อยอ่า อ่าโอเคได้อยู่ อ่าตั้งไว้สักห้าโวลต์ห้า millisec ก็จะเห็นลูกคลื่นสัญญาณนะ อ่าอ่าเดี๋ยวลองขยายหน่อยที่ว่าเขาจะขยายได้ไหมเดี๋ยวลองเอ่อเพิ่ม อ่าเพิ่มอะไรดี เพิ่ม ไหนเอ่ย อ่าอันนี้ เพิ่มหรือลด อ่าเอาสัก สองโวลต์ห้า millisec ก็จะเห็นชัดรูปคลื่นชัดขึ้นก็สรุปได้ว่า ตัวโฟโตไดโอดยังดีอยู่ไม่เสีย ดังนั้น จานจ่ายลูกนี้ก็ คอยเสีย สรุปงานได้ ดังนั้นจานจ่าย นิสสัน ที บี สี่สิบห้า E ลูกนี้ก็ คอยเสียอย่างเดียวไปหาคอยใหม่มาแล้วก็ประกอบ โอเค เป็นอันว่าจบ ทีนี้ <laughs> จะเข้าใจกันไหมเอ่ย <laughs> ขอบคุณครับที่รับชม